โอ้โหพลิกมา โอ้โหพลิกเขาแต่ล้มเองครับ เอาละครับกราบสวัสดีแฟนมวยทุกคนครับนี่ครับคู่เอกนำรายการครับในช่วงที่สองครับศึกเพชรยินดี prydetv ครับที่เวทีมวยราชดำเนินครับ ฝ่ายแดงครับ เพชรชลธารครับปะทะกับเพชรรุ่งเรืองนะเปิดมายกสามครับมารอดูกันครับ อุ้ยเวทใหญ่ๆอย่างนี้ฮะแต่เพชรชลธารนี่แข็งด้วยตัวนี้อาวุธหนักด้วยครับ จะครบยกหรือเปล่านะ เพชรรุ่งเรืองนี่ดูใหญ่กว่าหน่อยนึงนะ ไปอะไรครับเพชรรุ่งเรือง โอ้ยดูครับ ที่ทีดิ้นลำบากเลยฮะ เสียไปตั้งขาไว้ครับเพชรรุ่งเรืองแก้ไงโยนเข่าสวนแข้งซ้าย ไอ้อะไร โอ้ยคอแทง ไอ้ เสียไป ไอ้ ไอ้ โอ้มาดูเข่าทั้งยกเลยฮะยกนี้ฮะ โอ้ยยัดเข่า แล้วต่อยหมัดสวนคืนเพชรชลธารเนี่ย ดูในกันต่อฮะ ดูกำลังแขนนะ โอ้ยหัวขวาเพชรชลธาร ไอ้ ไอ้ยัดไป ยัดไป ไอ้ ยัดไปโอ้ย ยัดไป ไอ้ยัดไป ไอ้ โอ้ยหุกซ้าย หุกซ้าย โอ้ยมีแกว่งไว้เหมือนกันเนี่ย ขวามาต่อยหมัด ไอ้ โอ้ดูในเหมือนจะเสียเปรียบนะเพชรชลธาร ต้องออกมาสู้นอกดีกว่านะผมว่านะ หมดยกที่สามครับ ครับปล่อยตัวมาครับยกที่สี่ฮะ โอ้เลทแดงหล่นลงมาเหลือเจ็ดสี่ฮะตอนนี้ อืมต่อยหมัดไปครับเพชรรุ่งเรืองก็คว้าคออย่างเดียวครับจับในสู้ในอย่างเดียวครับ นอกเสียเปรียบก็สู้ในดีกว่าครับ ตี เขี่ยไป ตี โอ้ดูครับแล้วกดคอได้ด้วยแล้วตีไปเลย แต่เพชรชลธารก็สู้นะ นอกในขอให้บอกครับ ไม่เคยหนีเหรอเอาหูต่อยท้อง ต่อยหน้า พลิกมา โอ้แข็งจริงๆครับตัวเดียวเพชรชลธารดูว่าโดนหมัดตรงไปอีกนะเพชรรุ่งเรืองนะ สนนะ เดินก้มหน้าจับในคว้าคอตีอย่างเดียว ตี ตี โอ้ยตีอะไรอย่างเงี้ยนะเพชรชลธาร ยมยมตี อืมเอาศอกไป เสียบไป อืมขวางหน้าตีไป ตี ขาไว้ตีไปครับเพชรรุ่งเรือง ขวางแทงไปอ่ะเพชรชลธาร จับไปตี ตี โอ้โหแทงซ้ายแทงซ้ายสวนคือ โอ้โหพลิกมา โอ้โหพลิกเขาแต่ล้มเองครับเพชรรุ่งเรือง แทงไปครับต่อยหมัด ยกที่สี่ครับ มายกสุดท้ายครับปล่อยตัวมาครับคู่เอกนำรายการครับ ศึก เพชรยินดี prydetv ช่วงที่สองครับฝ่ายแดงครับเพชรชลธารประธานเพชรรุ่งเรืองนะ ดูว่าจะเล่นทันหรือเปล่าครับเพชรรุ่งเรือง โอ้เดี๋ยวดูครับ ไม่ถอดเหมือนกันนะครับ ในก็สู้เหมือนกันนะเพชรชลธาร จะนอกจะในครับ ผ่านการล่างไป ตีไปครับเรื่องเรือครับ โอ้เงียบแล้วตอนนี้ โอ้บนล็อกก็ลงหมดแล้วครับ แทงไปครับดูกดตีไป ตีไปโอ้ยโดนศอก โอ้ยแทงซ้ายครับเพชรรุ่งเรือง อืมขับล่างไว้ครับ รอระฆังนะรอระฆัง ขวาไป เรียบร้อยครับหมดยกสุดท้ายครับเดี๋ยวรอดูผลการชูมือนะครับ ในใบสุดท้ายครับแน่นอนครับผ่านไปทางแดงครับเพชรชลธารครับเอาชนะคะแนนเจ้าเพชรรุ่งเรืองไว้ได้ครับ ขาดลอยเลยม้วนเดียวเลยครับยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์ก็คอมเมนต์พูดคุยได้เหมือนเดิมครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ